เวลากลางคืน ก็ประมาณห้าทุ่มนะ ที่เวสบี้ มืดไหม มืดอยู่นะ เดินหอบเลย <coughs> เดินไม่ไกลหรอกประมาณห้าร้อยเมตรนี่แหละ แต่ก็หอบ น้ำอะไรเนี่ย บนถนนเนี่ย ไปทางลัดแล้ว เข้าหลังบ้านที่ลุงกับลุงกลับอย่างเนี่ย มองรถลุง อ๋อกลับแล้วดูหนัง ลุงดูหนังแสดงว่ากลับแล้ว ทีวีเปิด เอ้ย โอ้ ถึงบ้านแล้ว <coughs> จะลองลองเคาะประตูนะ <laughs> โอ้ยล็อกประตูบ้านดูสิเนี่ย กลัวอะไรเนี่ยล็อกประตูบ้านเนี่ย <laughs> ไฮ
Hva du vil?
ไฮ